นิทานอีสปเรื่องนกยูงกับนกกระเรียน วันหนึ่งนกยูงตัวหนึ่งเดินมาอวดหางอันแสนสวยของมันกับนกกระเรียน และพูดจาเยาะเย้ยนกกระเรียนว่า หางของข้ามีสีสันสวยงามมากเลยนะ เห็นไหมเจ้านกกระเรียนแล้วดูหางของเจ้าสิ มีแต่สีขี้เถ้าไม่เห็นจะน่ามองเลยสักนิด นกกระเรียนจึงตอบกลับไปอย่างไม่ใส่ใจว่า ก็จริงอยู่ แต่ข้าบินสูงบนท้องฟ้าได้นะ ในขณะที่เจ้าทำได้แค่เพียงเดินอวดหางที่เจ้าคิดว่ามันสวยงามอยู่บนพื้นดิน เท่านั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินความดีงามของใครที่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น พุทธภาษิต ปิสุเนนะจอโกทเนนะ มัชชรินาจอวิพูตนันทินา สขิตังนอกะเรปนทิโตปาโปกาปุริเสนสังโคโม บัณฑิตไม่ควรทำความเป็นเพื่อนกับคนส่อเสียด คนมักโกรธคนตระหนี่และคนเพลิดเพลินในสมบัติเพราะการสมาคมกับคนชั่วเป็นความเลวทราม ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ